นี่ครับไปซื้อเสื้อมาครับเขาลดราคาพิเศษ อันนี้ยี่ห้อ Beverly Hills Polo Club เลยนะครับ เขาขายแค่ 290 ครับ ผมเลยซื้อไว้ก่อน เพราะว่าผมเป็นคนขี้ร้อนครับ ผมก็เลยต้องใส่เสื้อที่แบบเป็นแนวแนวผ้าอย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยแล้วมันสวยมันน่ารักดีไงครับ น่ารักไหมครับ ผมก็เลยคิดว่าซื้อไว้คือมันก็เดี๋ยวเราก็ได้ใส่เป็นคอตตอน 100%นะครับ เป็นลายหมีน่ารักอย่างนี้นะครับ แต่ก็เอามาดูรู้สึกว่าเล็กไปนิดนึง เพราะว่าผมคิดว่า XL นี่ก็น่าจะหลวมแล้วนะ แต่ปรากฏว่าแสดงว่าไซส์ของ Beverly Hills Polo Club เนี่ยค่อนข้างที่จะเล็กนะครับ ยังไงคนที่ซื้อนะครับ ก็ต้องเผื่อไซส์นิดนึงนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ ก็ธรรมดาแต่ผ้าเนี่ยเนื้อดีน่าจะผมใส่แล้วน่าจะไม่ร้อนนะครับ สัญลักษณ์ก็เป็นอย่างนี้นะครับ สวยงามนะครับ จากราคา 990 เหลือแค่ 290 บาทนะครับ นี่แหละครับ